ขอหวยหวังโชคเลขเด็ดน้ำตาเทียนไอ้ไข่วัดโบสถ์หลังรวยมาหลายงวด คอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด น้ำตาเทียนไอ้ไข่วัดโบสถ์อ่างทอง เห็นเลขกันชัดเจนหลายคนหวังรวยงวดนี้ หวังได้โชค ถูกติดต่อกันมาแล้วหลายงวด เมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หกสี่ จังหวัดอ่างทอง ว่ามีนักเสี่ยงโชคและบรรดาเซียนหวยต่างเดินทางมาวัด โบสถ์ราษฎรศรัทธา ตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง เพื่อมาขอโชคลาภไอ้ไข่ และดูเลขเด็ดจากเลขน้ำตาเทียน อ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่ ที่ใกล้จะมาถึงวันหวยออก อย่างไรก็ตาม น้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ในครั้งนี้บรรดาเซียนหวยไม่พลาดหวัง เพราะเห็นชัดเจนเลข หกสองสี่ สี่สองเจ็ด ศูนย์สาม ซึ่งเลขน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์ไอ้ไข่วัดโบสถ์ให้โชคลาภนักเสี่ยงโชค ถูกติดต่อกันมาแล้วหลายงวด สำหรับรูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดโบสถ์ราษฎรศรัทธาได้อัญเชิญมาจากวัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากทางไอ้ไข่กุมารเทพ มาอยู่ที่วัดโบสถ์แล้ว ก็ได้ให้โชคลาภชาวบ้านอย่างต่อเนื่อง หลังคอหวยได้สมใจปรารถนาได้นำขนมเปี๊ยะรูปปั้นไก่ชน ชุดทหารหนังสติ๊กของเล่นต่างๆ มาจุดประทัดแก้บนกันอย่างต่อเนื่อง ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากไทยรัฐออนไลน์